สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาววัวทุกคนนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับศรีตา ชาแนลนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มาพูดถึงครับสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเริ่มเลี้ยงวัวนะครับ ว่าอาการที่เราจะเริ่มเลี้ยงวัวมันยากนะครับ หรือมันง่ายยังไงครับ หรือว่าใครๆก็สามารถเลี้ยงได้ครับ ก็ เดี๋ยวมาพูดถึงรายละเอียดไปพร้อมๆกันครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงครับ ผมก็ขอฝากช่อง YouTube นะครับ ช่องศรีตา ชาแนลนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ขอให้กดไลค์ ขอให้กดแชร์ ขอให้กด ซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปกันต่อๆไปครับ ซึ่ง ผมอาจจะมีคลิป ขายวัวบ้าง หรือว่าเป็นแนวทางบ้างก็ ติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปครับ ไปดูคลิปไปพร้อมๆกันครับ ไปครับ ครับสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเริ่มเลี้ยงวัวนะครับ ควรมีอะไรบ้างนะครับสำหรับผมก็ จะเป็นปัจจัยหลักๆก็น่าจะมีไม่กี่ข้อนะครับ หนึ่งนะครับทุนทรัพย์นะครับ ทุนทรัพย์ให้เพียงพอก็หมายถึงว่าทั้งจะเป็นทั้ง ทรัพย์สินเงินทองหรือว่าจะเป็นที่ดินนะครับ เราควรมีไว้ให้วัวนะครับได้กินอยู่นะครับมี <coughs> ที่พักอาศัยให้ เพียบพร้อมนะครับไม่นอนตากฝนไม่อะไรอย่างนี้ครับ ก็เป็นปัจจัยที่ค่อนข้างที่จะสำคัญครับเพราะว่าปัจจัยนี้เนี่ยอาจจะทำให้เรา เกิดปัญหา วัวเจ็บวัวล้มได้เลยนะครับ ปัจจัยนี้นะครับ มันพูดถึงความยากง่ายของการเลี้ยงวัวนะครับมันก็ ผมว่านะ ไม่ยากนะก็ไม่ง่ายนะครับ ผมว่าผู้หญิงบางท่านนะครับ เดี๋ยวผม มีโอกาสผมจะไปถ่ายนะครับมีผู้หญิงบางท่านครับเลี้ยงวัวได้ครับเลี้ยงวัวด้วยตนเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครครับ มันใครก็สามารถเลี้ยงได้นะครับวัว เพราะว่าถ้าเรารู้หลักการการเลี้ยงวัวนะครับ เราไม่จำเป็นต้อง จะต้องจ้างลูกน้องหรือว่าจะต้องจ้าง ชาว ที่รับจ้างเลี้ยงวัวโดยตรงก็มันไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าบางทีบางอย่างครับเราอาจจะมีอาชีพอื่นที่ทำอยู่แล้วนะครับก็สามารถเลี้ยงวัวควบคู่ไปได้นะครับมันไม่ใช่เรื่องยากครับถ้าเราจัดการ ระบบวงจรให้ดีๆนะครับ ผมว่าวัวนี่ อาจจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับ ใครหลายท่านได้เลยนะครับปัจจัยที่สองครับ ก็จะเป็นทางด้าน ความ ที่อยากรู้อยาก อยากรู้อยากเริ่มเลี้ยงวัวนะครับก็คือถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ใจเรานะครับ ว่าใจเรานะครับรักวัวมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะพวกนั้นที่ผมพบเจอมาก็ อยากเลี้ยงวัวจริงครับ อยากเลี้ยงวัวจริง แต่ว่าใจไม่รักครับ ใจไม่รักก็ หมายถึงครับ พอวัว เจ็บป่วยอะไรนิดๆหน่อยๆเรามองข้ามมันไปนะครับ เราไม่ใส่ใจในการเลี้ยงวัวก็ ทำให้วัวเรานะครับ เกิดปัญหาต่างๆตามมา ไม่ว่าจะเป็นผสมไม่ติด อาอาจจะบางทีสังเกตไม่ดี อาจจะมีไข้อ่อนๆ อย่างกับลูกวัวออกใหม่มีไข้ ไม่ตรวจไม่อะไรเงี้ยครับ เพราะว่าความใส่ใจแล้วก็ใจการรักวัวมันสำคัญนะครับ เราทำอาชีพอะไรครับ ถ้าเราไม่มีใจรักมันผมว่ามันจะทำได้ไม่นานครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพ ทำงาน บริษัทต่างๆก็ตามครับ เพราะว่านะครับ อย่างแรกก็ต้องมีใจนะครับนำมาก่อนนะครับ ส่วนเรื่องต่างๆก็ค่อยศึกษานะครับ คนเรานะครับมันไม่การศึกษานี่ไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้วนะครับ อย่างกับผมเองผมก็จะหาอบรมความรู้ไปเรื่อยๆครับ เราไม่เก่งครับ ผมไม่เคย มองว่าตัวเองเก่งนะครับ ผมจะไม่หยุดนะครับ ไม่หยุดการ หาความรู้นะครับ ผมจะหาความรู้เข้าหาอาชีพผมเอง หรือว่าอาชีพผมรักเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอบรมเลี้ยงดู รักษาวัวนะครับ การรู้ถึง ยาฉีดยายังไงอะไรเงี้ยผมก็ไม่เก่งครับ ผมก็อบรมมาเหมือนกันครับ ผมก็ เรามันเลยวัยที่ไปเรียน เข้าสู่รั้วมหาลัยแล้ว ผมก็หาครับหา เฟ้นหาด้วยตัวเองนะครับว่ามันมีที่อบรม สำหรับเลี้ยงวัว ว่าจะเป็นการตีเบอร์ทำเขาวัว การ ผสมเทียมหรือว่าอย่างอื่นก็ตามนะครับ ผมก็ไม่หยุดที่จะเรียนรู้นะครับ ผมก็ หานะครับหาหาความรู้เข้าสู่นะครับ ทำตัวเองอยู่เรื่อยๆครับ เราจะไม่หยุดนะครับ ผมจะไม่หยุดนะครับ อย่างก็ข้อสามครับ ที่อยากจะเริ่มเลี้ยงวัว แล้วก็เราจะรู้ยังไงว่ามันเลี้ยงได้หรือไม่ได้ครับ ก็ ข้อสามนี่ก็ ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ ก็คือ เราต้องดูโดยรวม ภาครวมครับว่าพื้นบ้านเราพื้นเพเราครับ ควรเลี้ยงวัวแบบไหนครับ <laughs> เราไป สักแต่เอาตามที่เราชอบเรารัก แต่ไม่ได้ดูเราลืมดูสภาพอากาศ และก็สิ่งแวดล้อมรอบๆข้างนะครับ มันก็อาจจะทำให้เรา ประสบความสำเร็จอาจจะ ช้าลงหรือว่า อาจจะด้อยกว่าเพื่อนนะครับ เพราะว่ามันอาจจะ ไม่เป็นตามตลาดต้องการครับ อย่างกับ ภาค อาจจะเป็นภาค ผมสมมุติครับ อาจจะเป็นภาคอ่าอย่างบ้านผมภาคกลางครับ บ้านบ้านผมภาคกลางผมก็จะเลี้ยงเป็นบราห์มันนะครับ อย่างกับบางท่านอยากจะลองเลี้ยงวัวที่เป็นอยู่ภาคใต้นำมาเลี้ยง มันก็จะเลี้ยงได้ครับเลี้ยงได้นะครับ แต่ว่าการตลาดมันไม่เหมือนบ้านเรานะครับ บ้านเราต้องการวัวบราห์มัน วัวที่อ่า มีกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อที่ดี เรานำวัวแบบนั้นมาเลี้ยงมันก็ ประสบความสำเร็จช้านะครับ หรือว่าอาจจะ ด้อยกว่าเพื่อนนะครับ อ่าแล้วก็ความ สำคัญที่อยากจะพูดถึงก็คือนะครับ ผมจะไม่ให้พี่น้อง มองว่ามันยากนะครับ ผมอยากให้พี่น้องมองว่า มันเป็นสิ่งที่น่าค้นหาน่าศึกษามากกว่าครับ เดี๋ยว เราค่อนข้างที่จะมี ความรู้นะครับ พื้นฐานอย่างกับการดูแลรักษาครับ เราก็สามารถเลี้ยงวัวได้แล้วนะครับ ผม จะไม่ให้อ่ามองว่า เราทำไม่ได้ต้องจ้างนะผมไม่เคยมองงั้นครับ เพราะว่า สมัยก่อนผมตอน เอาที่ผมศึกษานะครับเรียนอยู่ผมก็จ้างครับ พอผมจบมาผมก็ ครับออกมา ดูแลด้วยตัวเองครับ วัวประมาณห้าร้อยตัวครับ ก็ดูแลด้วยตัวเองครับผมก็ไม่ไม่เก่งนะครับ แต่ว่าผมเน้นผมศึกษาจาก YouTube ตอนนี้ครับโซเชียลมันค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับ ผมว่า น่าจะไวต่อ การศึกษานะครับ ผมว่าไม่ยากครับ อย่าไปมองว่ามันยากนะครับ ผมว่าเลี้ยงวัวนะครับ มีพื้นฐานการเลี้ยงวัวกับการฉีดยาวัวดูแลวัวก็ผมว่าเลี้ยงได้เลยนะครับ สู้ๆครับ ผมว่า มือใหม่บางท่านฮะ อาจจะ เก่งกว่าผมก็มีครับ แต่ว่ายังไม่ค่อยยังไม่กล้าเลี้ยงครับ เพราะกลัวอ่าบางท่านอาจจะไปพบไปเจอคนที่ประสบปัญหามานะครับ เลยไม่ค่อยกล้านะครับ ผมก็ประสบปัญหาเหมือนกันครับอ่าวัวเจ็บวัวอะไรแต่ว่าเราก็ อ่าค่อยๆค่อยๆศึกษาไปครับ เดี๋ยวมันก็ดีเองครับ ผมว่าไม่มีใครเก่งนะครับ ก็ยังไม่เก่งครับ ก็ ลองลองเลี้ยงดูครับ ไม่มีอะไรยากครับ นะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ผม มีข้อคิดหรือว่าอาจจะเป็น แรงจูงใจให้กำลังใจให้กับพี่น้องที่อยากจะเริ่มเลี้ยงวัวนิดหน่อยนะครับ เล็กๆน้อยๆก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ขอให้กดไลค์ขอให้กดแชร์ ขอให้กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปเป็นต่อๆไปนะครับ ซึ่งวันนี้ผม ศรีตา ชาแนล ก็ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ